เอาละครับพี่น้องความสุขของเขียวค้อนเดิมมาแล้วครับมื้อนี้ สองชานสองแต้มสุดยอดเลยคุณซาจัดไหนครับพี่น้องมันกักมื้อนี้คุณซานี่ เสียงดีมากครับตัวนี้ชัดเจนตัวนี้ตีก้อนเสียงน้อยครับพี่น้องนี่ไปตีกันมากนี่ แต่แลมแต่แลมแต่แลมได้รับความไว้วางใจพระเนตรสองชานอาจารย์ทูลครับเมื่อเช้านี่แก้มือ คุณสามาแก้มือให้ลูกพี่แล้วเมื่อเช้านี่ตบพลาดครับ กุกเดียวเสียงใหญ่ตบพลาดอยู่ซอยโน้นแต่นี่อยู่ซอยหกทับหนึ่งครับพี่น้องนี่ โอ้โหข้อนี้สองตัวสุดยอดของสุดยอดครับพี่น้องมันนี่ เขียวคอนเดิมมาสวัสดีพี่น้องบ่ายสาบ่ายสี่โมงครับมันนี่ครับ เจ้านักนกต่อผมขุนซาครับ แล้วก็พระเนียดสองชาติอาจารย์ทุน ทุนลีโอจัดให้ครับเรียบร้อยเสียงดีมากครับตัวนี้เสียงดีมาก นกเขาพรรษาครับสิบสี่กรกฎาคมมื้อนี้เป็นมือ ที่ได้นกเขาพรรษาตัวจริงครับผมมัดมือได้เครียดมากอยากได้นกเขาพรรษาพี่น้องเอ้ยสุดท้ายได้แล้วได้แพ็คคู่อีกต่างหากครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพี่น้องติดตามผลงานผมเขียวข้อนเดิมนะครับเนาะสวัสดีครับวันนี้ภาพอาจจะบ่สวยนะครับเพราะว่าเป็นท่าย้อนแสงที่ตะเวนตกครับผมถ่ายใส่ยังกี่เลย โอ้ดีใจครับ มาอย่างก็หาคนมาเนี่ย ดูดู ดู ดูความยิ่งใหญ่ เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยป่ามา ป่ามาพอดี <laughs> คุณซาดึงแล้วครับ คุณซาดึงแล้ว คุณซาดึงแล้วครับพี่น้อง ชึบไปหาคุณซาเลยพี่น้อง คุณสาสาวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย สุกโตสุกโตแล้วคุณสา ย้อนแสงครับพี่น้องย้อนแสง โอ้คุณสาสาวใหญ่เลยพี่น้อง จะลงแล้วครับพี่น้องจะลงแล้ว โอ้ยผมมืด โอ้คุณซาดึงยางขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เอาแล้วถึงเหียกถึงคู่แล้วครับคุณซา เหียกคำคู่คำอีหลีครับคุณซาเนี่ย ครับลงมาเลยพี่น้องใกล้แล้ว แค่เรียบร้อยอย่างสวยงามครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับสองชาติอาจารย์ทุน ขอโทษ ใจไหม เสียงบักคักเลยครับพี่น้อง โอ้เสียงดีแต่ว่า โดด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  โดดโดดโดด หนึ่งสองโดด โดดไหม หนึ่งสองโดด โดดแท้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโดด คุณสาวลูกคุณ โอ้ยมอไซค์มาพี่น้องเอ้ยบักยางเลยเลย ข้างหลังผมครับ มอไซค์ข้างหลังผมครับโอ้ยนกจะเข่าสองตัวเลยไหม เรียบร้อยแพ็คคู่ครับพี่น้อง ชัดเจนครับแพ็คคู่ โอ้โหฝีมือแล้วครับตรงนี้มาเด้อขวัญเอ้ย แพ็คคู่คุณสาจัดให้พ่อแล้ว <laughs> สีสีมือนี่เป็นมือสันวันนี้เป็นวันดี เป็นวันดีที่โมตาโส พ่อใหญ่เขียว มาเด้อขวัญเอ้ยคุณสาเอ้ยบ่มีค่าตัวแล้ว สุดยอดคุณสาลูกพ่อ เอาลงมาเบิ่งครับพี่น้อง